กำจัดจุดดำในใจ การที่เราจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติในชีวิตของเราก็มีอยู่ทางเดียว คือการทำสมาธิให้เกิดพลังจิต พลังจิตเท่านั้นที่จะกำจัดจุดดำนี้ออกไปได้ เราไม่ใช่ว่าจะต้องไปตั้งหน้าตั้งตากำจัดจุดดำ แต่ถ้าหากว่าพลังจิตที่เราสร้างขึ้นมามันมากพอ วันนี้ทำ พรุ่งนี้ก็ทำ สัปดาห์นี้ก็ทำ สัปดาห์หน้าก็ทำ เดือนนี้ก็ทำ เดือนหน้าก็ทำ ปีนี้ก็ทำ ปีหน้าก็ทำ มันเรียกว่าสะสม สะสมมากเข้า มันจะทำลายจุดดำไปในตัว เหมือนกับว่าเราได้สร้างน้ำดีขึ้นมา น้ำดีมากเข้า น้ำเสีย มันก็ต้องถอยออกไป เพราะฉะนั้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่แนะนำให้พวกเราพากันสร้างพลังจิตตรงนี้ เมื่อเราสร้างสำเร็จชีวิตของเราก็เรียกได้ว่าค่ามหาศาลนับไม่ถ้วน คัดมาจากส่วนหนึ่งในหนังสือ 100 อาจาริยวาท ตอนที่ 38 หน้าที่ 50 สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร องค์ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ